ขอ นอบน้อมต่อพระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นสรณะสูงสุดตลอดชีวิต ขอถวายความเคารพ หลวงพ่อพระอาจารย์ พระครูศรีปิย วนาภิรมย์เจ้าวาดวัดป่า นาโพหลวงพ่อ อาจารย์พระสมุจักริ ซึ่งเป็นผู้อาวุโส ในวัด ป่านาโพแห่งนี้กับผมขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ และขอเจริญพรสาธุชนญาติโยมทุกคนที่มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา เพื่อประคับประคองฉลองสติปัญญาเสริมบารมีแก่ตนเอง ขออนุญาต บ่ได้เทศตามหนังสือเพิ่นนะครับเพราะว่าเวลาหน่อย เดี๋ยวขอเวลาแค่บ่จักนาที นะครับ เป็นตัวแทนจากวัดสมศรีอำเภอนาโพ นะครับ มาแค่วัดเดียว บัดนี้ขอเจริญพรก่อนสิเว้าไขว่าจาเอื้อนอ่านเอาตำนานตั้งแต่เขาได้มาเว้าสู่ฟังกล่าวไปถึงตอนครั้งความหักอมตะคือลีลาวดีกับหลวงพี่เรวัตตาน้อย ให้เป็นห้อยคติไว้นิทานไกลได้เว้าต่อ อันว่าวาสนาคนเฮาน้อบ่สมพ่อสิได้ขาดดังดังหมาย ลานางเอ้ยย้อนว่าความทุกข์หายกายกำดำหมองอันหงทองคือนางผู้เจิดเวินอยู่เทิงฟ้า ใช่มันกาดำปีอันความดีบ่สูงทรงขาดเงินทองของหมากแบนอันจนแห่งต่างกระเป๋า เมื่อนี้เลวัตตาสิขอเว้าเอิ้นสั่งอำลา วาสนาคนพ้อยบ่สมพ่อเพียงนี้ให้สุขีเด้อลาลาวดีผู้สูงทรง อันว่านวลอนงนาดนองให้เอาแท้ผู้เพิ่นรวย ทางแม่นางนั้นบ่เห็นดีด้วยเพิ่นทางแม่นางนั้นบ่เห็นดีด้วยเพิ่นรังเกียจตระกูลกาเลวตาใช่มันจนบ่สมหงคือเจ้า แต่งกับเขาสะเดอลาให้สุขีมีมังสุขสมหวังชายนางไห้อาไลโอห่วงหาอาตมาภาพได้นำนิทานธรรมตั้งแต่ครั้งพุทธกาลคือเรื่องลีลาวดีกับเรวตา มาพอเป็นวิทยาทานอันความรักอันมั่นคงและอมตะคู่ชั่วนิจนิรันดร์ ของหนึ่งหญิงหนึ่งชายที่มีรักต่อกันแต่ไม่สมปรารถนาเป็นนิทานธรรมอีสานก็มีด้วยการระบัดนี้ บา นี นา เรวัตตาน้อยสีพอยไกลไปจากผู้เนื่องจากบุญบ่ทรงโยสิไก่ข้างดอกห่างเอินนา สิได้เอิ้นสร้างน้องมี นามว่าลาวดี เสียนเต็มที่ หัวใจห่วงอะไรแต่เธอน้อง เสียนอะไรอาวรณ์ยิ่งลีลาน้องได้เงาง่วงดี น้อง นะ โอ้ยเดน้อเพื่อเห็นความที่น้องเว้าต่ออายพี่สายเว้าต่อน้องสาบานไว้ต่อพระจันทร์ นับแต่วันสิได้ห่างไกลห่างพนังนี้ ขอลาที่ ลาวดีวาสนาพี่ชายกิน สิ้นของสายนั้นมีหน่อยบ่หวังคอยได้กินน้ำสางเสียงดอกนางเอ้ยขึ้นไปกินน้ำอยู่เองกะบอยปอมาข้าวอันเฮือนยาวกะทอมต่อ จอนสิไก่ลาหมอเพื่อขอ สิไก่จากคนคอยตื่นเบิดพระสิดึกเขาต้มเลยเป็นสิ่ง เสียงกันไหลเราไปหลายวัดแล้ว ศิลาจากคนคอยบักหอยลา กีบกี่ขันปีกล้วยสีสางเครื่องนา เสือสีจากป่าเนื้อไปหาเยื่ออยู่ถึงเขา ควายกะสีไก่ลาเขาไปนาทำดำดูแล อันความหาความเพียงพี่บ่สมหายไว้ ในหัวใจอาลาวเงียงเกินไปกินต้มข้าวโจอยู่ในหม้อที่โจกไฟ นา ลานางเอ้ยอันความหักของพี่ฝากกับจดหมายไว้หลายสิ้นมนคือห้อยปัว หัวว่าเธอนั้นหมายมากต่อพี่สาย นอเต็มร้อย สาดได้ก้อยหัวสาน มันขันยางบ่ถือเสียพี่สิขอรับเต ลาวดีผู้เลิศฟ้า บ่จ้าเว้าผู้อื่นเดิน ต่อจากนี้วันกะสิไกลลา เมื่อพวกคนสื่อลาคนโกง โกงสิไกลลาปานขันบางเมยสิลากาย อันลูกเคยคนจนหาย กาศิลา แม่เฒ่าผู้เอาเงินนอเป็นแกน เตียนศิลาต่อเพิ่มไปบินเสื่องอยู่ป่าหัน ลาวดี นางเอ๋ยโอ้ โอ้ยถ้าหากน้องเจ้านั้นถ้าหากน้องเจ้านั้น อยากมี คู่ก็เอาสานางเอ๋ย นะ อย่าหวังคอยคนกูผู้ตำต่อยผู้บนกอง พี่นี่ซ้อมนอดูแล้วเมื่อถูกเนี้ยวเกี้ยงอ่อยหอยเดือ นะ ลานางเอ้ยแม่นอยู่ไปกะแห่งลอยคืนอยู่ไปกะแห่งลอยแม่ของเจ้านั่นละเป็นน้อ ดังกลางที่ขวางกันระหว่างคน นะ โศกเฮามีจังคอยพอ อนาคตที่เสียนไกลเดือ น้อง นา ลานะเอ้ยขันเจ้าเกิดหวานสายยามใดให้เบิ่งลายเส้นอาย ในจดหมายอันเสียนเสือพร้อมลายมือคนจนยากหากไอ้ขึ้นหอดน้องหากไอ้ขึ้นน้อง น้องให้มองภาพผืนนุ่งสวง นา เตือนที่น้องนางเอาให้ แพ้ไม่ลังอันยอมค้างจากก่อนเดือเวินวาง จากก่อนเดือเวินวาง รักบ่สูงน้อ มาดมองพี่สายโยง อา มาโน เดือ โอ้ ก่อนเด้อ ดินสิไก่ห่างฟ้าป่าสิห่างว่างเย็นแสงตะเวนศิลาลับห่างนาผ้าไฟฟ้า อาตมาศิลาทานขอล่อท่านทุกทุกทานสิขอลาตาบานสถานห้องทินประจำก่อนสิไก่คนละกรรมของฝากบ่ติดมือเงินและทองกะหากถือแต่อยู่มือหักมีน้อย มีแต่ศีลธรรมนั้นสินำมาเผยแผ่ให้แก่โยมญาติพี่น้องเป็นของคำขาคุณ ย่ามฉันจากไปพุ่นอย่าลืมวัดกระทำท่านเด้อคนเที่ยวในสงสารหากเกิดตายบ่มีแล้วตายแล้วมีแนวคำนำไปจังสิแมนอย่าคิดโศกคิดแค้นหลายถอนแต่มังมี แม่นสิดีสัวให้กะตายอย่างเดียวกันเมืองสวรรค์นิรพานเจ้าอย่าลืมให้จำไว้ ไผผู้เป็นคนเฒ่าอย่าใจเบาเขียนง่ายเด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ ไผผู้เป็นคนเฒ่าอย่าใจเบาเขียนง่ายของถวายให้แก่เจ้าอย่าลืมถิ่มวัดว่า วัดทั้งคือทูตฟ้าเจ้าอย่าลาลืมหลงทั้งพระสงฆ์สามเณรผู้ที่เป็นสะพานแก้ว ผ้ากันแก้วกันขามวัดตะวนให้พ้นเอาในเด้อยาสิเศร้าอยู่พื้นเที่ยวจอมออบาย อีกจักหน่อยบัดห้าสิใหญ่ไหว้ชีพมรณากายชราส้มสุดอ่อนแห้งบ่เป็นกาว บอกผู้ไว้เศร้าหากายชราแปรเปลี่ยนขอร้องเรียนทุกๆท่านให้เที่ยวจั่วมออบาย วันนี้อาตมาภาพได้ยกสาธกขึ้นคือธรรมนิทานตั้งแต่อดีตการก็เห็นสมควรแก่เวลาตั้งแต่ต้นจนอวสาน เอวังก็จะขอสมมุติยุติลงด้วยประการฉนี้